เครื่องบินไล่ล่มพี่น้องเรียนล่ม เอาอย่างกระยูดีพี่น้องห้ามคนก็ได้ เพิ่นสายมาล่มจาก นิ่งแล้ว แต่ว่าก็มีอยู่ฟ้าปลาย วันนี้คาดว่าสิล่มแห้งก็เมื่อวานอีก ยางแห้งเลยพี่น้องติดลม ถอยลงมาแล้ว เอาพี่น้องดึง มาธรรมดานะมันดึง สอดแกงโคโลพี่น้อง สอดแกงโคโลเลย บรรยากาศเศร้าๆ วาวยักษ์พี่น้อง โคโลเลย ถ้าคุณก็เป็นเครื่องบิน คันออกออกอยู่ ถ้าคุณก็เป็นเครื่องบิน สอดแกงโคโลคือกันลมนรกแตก ลมนรกแตกพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยคืนที่ผ่านมา ว่ามันหนักกว่าสุดคืนเพราะว่า ลม แห้งกว่าสุดคืนอีก กรมอุตุเตือนแล้วครับมาวันที่เก้าที่สิบความหนาวนี่รุนแรงเลย หนาวฟ้าพี่น้องหนาวฟ้า ไปเก็บคู่วาวเครื่องบินไว้ก่อนพี่น้อง สำหรับวาวยักษ์นี่คงเสียปล่อยลงเองเดี๋ยว อันตรายแน่เพราะว่ามันแห้งพี่น้องดึงบ่ลงคมบ่ลงเลย ปล่อยไปสักกัน โอเค
แค่เนี้ย
เอออ้วยหาวาว
อ๋อเอาแตะวาว
เอาแตะวาวอย่างเดียวเดี๋ยวผมเสียวาวลง อ้วยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ ถ้ามันไกลก็ถอยออกไปอีกก็ได้แต่ของ มันไกล
กูสิว่าล่มบ่
นะ
มันกูอยากน้ำวาวนี่เนาะ
เออจะถ่ายคลิปอยู่แล้ว
สวยครับสวยสวย
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ตอนเช้าๆมาเอาวาวลงน้ำกัน นอนก็บ่หลับพี่น้องมาขึ้นโอ้ยลมก็แห้ง ไปสงัดช่วงหกทุ่ม บัดที่นี่สนูวันพี่น้องเอ้ยสนูวาววาว อ้อมทีบอ้อมเดียนอยู่ สิบห้าโตผมนับเบิ่งเมื่อคืนนี่ อ้อมบ้านอ้อมซองอยู่โอ้ยเสียงว่าหั่น จะเป็นยังเป็นยังตะวันตกตะวันออกทิศใต้ทิศเหนือมีวัดพี่น้องสุดยอดเลย ไอ้ลายธงชาติของผมเอง สนูเงียบกิ๊บ หลังจากที่เมื่อวานนี่เรียนช่วงหกโมงห้าโมงครึ่งพี่น้อง สนูก็ดังสมควรอยู่แต่ว่าก็ สงสัยสิเข้าขาดพี่น้องเพราะขาดเบิดพี่น้องขาดเบ็ดหนึ่งสองเส้นมันก็บ่ดังแล้วมันพันกัน สองเมตร ตัวนี้สองเมตรพี่น้องเมื่อวานนี่เรียน เมตรห้าสิบลายธงชาติด้วยกัน ของอาจารย์การกำลังลง กำลังเอาลง อ่ะมันก็เลยครับ มาเรียบร้อยสำรวจ ลงจอดโดยสวัสดิภาพ สำรวจเบื้องคันเป็นแนวใด สนุกคือ บ่ดัง ดังอย่างนี้แต่ช่วงตีสามตีสองตีสามครึ่งเนี่ยได้ยินอยู่พี่น้อง โอ้เข้าพี่น้องเข้าเข้าไป เข้าไปทั้งสองข้างเลย เข้าไปทั้งสองข้างเลย อืม ขาดตั้งแต่อยู่บ้าพี่น้องขาดแต่อยู่บ้าเป็นคุยๆ ไปอยู่บา ไปทั้งสองขางเลยเข้า หางในตำนานพี่น้อง หางในตำนานหางผ่าเหลือง โอ้โหไปผาดสายไฟ ย้อนต่างต้านอยู่ สุดยอดครับ แต่ละมือแต่ละเว้น ยามเช้าออกกำลังกาย จุฬายังขันอย่างแย่อยู่จุฬา มันขึ้นให้กันไอ้นั่นก็ได้ ส่วนทางใต้ทิศตะวันตกกำลังเอาลงของลุง สองห้อง ลุงก็ดังสอดแกงให้กัน ฟังทางนี้อยากแลนดึกในยังน้อยสองทุ่มสามทุ่มยังแลน สิประมาณนี้พี่น้อง หลังจากที่เก็บกู้เอาลงเรียบร้อยครับไปเฮ็ดเวียกต่อครับพี่น้องมีเวียกมีงานให้กัน เขาแล่นกับเรียนวาว เช้าตื่นขึ้นมาก็เก็บเรียบร้อยทำธุระภารกิจ แบบกินข้าวง่ายกินข้าวเช้าหาเฮ็ดเวียก มีเวียกเฮ็ดก็เฮ็ดไปพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ ขอบคุณในการรับชมนะพี่น้องเด้อขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ ไว้โอกาสหน้าคลิปหน้ายังพอกันไหมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ